เดี๋ยวเราไปวนดูด้านล่างกันนะครับ ว่าด้านล่างเป็นยังไง ชมวิวของพระธาตุดอยสุเทพนะครับ มองมองเห็นวิวของเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ ด้านหน้าเราก็จะเป็นสนามบินเชียงใหม่นะครับ กี่ไปตรงจุดชมวิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ได้เวลาเดินลงแล้วนะครับ